ตาแว่น ตาแว่นมาหาเหล็กไปตีมีด มาหาแหนบ หาแหนบไปตีมีดพี่น้อง
คนมาหามาซื้อ
นี่ โน่นน่ะ มาหาซื้อแหนบนี่ค่ะมาหาซื้อแหนบเก่า แหนบเก่าไปตีมีด นี่ได้หลายหลายได้แต่อันยาวๆนี่ได้ที่ หามาแล้วก็มากองไว้นี่ มีแต่อันยาวๆมีแต่อันงามๆมัน มามื้อนี้ฝนฝนตกพอดี จะเดือนธันวาแล้วฝนตก เดือนพฤศจิกาเนาะเดือนพฤศจิกา ฝนยังตกอยู่โอ้ ฝน หางัดอยู่ฝน เอายากปานนั้นก็สิเอาอยู่บ่นั่น อันนี้ก็ มีแต่อันยาวๆ โอ้เสียงโปงเลงโปงเลง หาอันง่ายๆไหมตา ทับกันอยู่ทั่วทีปเนาะโอ้ พี่น้อง มันเป็นตาหนักคักแท้ ตาแว่นอันนั้นก็จะเอาอยู่ติด ตาหนักคักแท้ เอายากเอายากพี่น้อง มันทับกันเหมือนเนินทึนทึกอยู่เนาะ ทับกัน มีแต่หนักหนัก เออ เอายาวๆแบบนั้นแหละ หาเหล็กแหนบเก่าไปตีมีด พี่น้อง อันนี้หา หาหาเอา ซื้อเหล็กแหนบ ก็หมู่แหนบเพิ่นถิ่มแล้วเนาะ อันที่มันห่าง โอ้